เฮ้ยมันเป็นอะไรของมันวะโอ้โหมันโดนจ้วงเลยเหรออย่าจ้วงกู
มึงอย่าจ้วงกู อ่ากูจะฆ่ามึงเอาเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้า
มีอะไรมาแน่นอนเลยไปตั้งหลักก่อนกูกำลังเดินมาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นวะ เอ้า เดินมาแล้วมาด้วยมาด้วย
มึงก็มาด้วย มึงก็มา
เย
เลย้แน่นอน
กูมาด้วย
เกียบก็มา
ใครมาก็ไม่รู้ แต่มารอก่อนแล้วกัน
อืม เพราะอะไรกัน
ฉันก็มาแล้ว
ฉันมาแล้ว กูขอหนีดีกว่าไม่อยู่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงอย่าหนีไป
ต่อสู้กันดีกว่า หนีไปไหนอ่ะ เอ้า ไซเอนทิส
เอ้า
ไปแล้ว ส่วนน้ำหน้าอีเนี่ย
โอ้ยน่า
เป็นไงล่ะสู้คนเดียว
เอาไปฉันสู้คนเดียวอย่างนี้แล้วสู้ไปเล
เก่งแค่ไหน
ย
ก็มีโลมากันไว้ไง
บินข้ามหลังฉัน
เฮ้ยมันบินข้ามข้างหลัง
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ
ยิงปืนใส่
นี่กูจะ
อ้าว
เป่า
อัดใส่หู
ชอ
ดึงมันตะโคก
ไปไม่ไหวแล้ว
ไอ้นี่ก็ดันเอาไว้เอ้า
ก็ทวงเดี๋ยว
เต็มเต็มเลยเอ้าดึงไม่ได้
ไม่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 ดึงไม่ออกไหวตัว
กระเด็นเลย
กูจะวัด
เอาค้อนทุบ
ทุบหลังฉัน
ปืนหลุดอยู่ในแน่โดนแล้ว
เหลี่ยม อะไรแตกแตกอะไรเไปเลย
โดนทุบหน้า โดนต่อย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 โอ้
คอนใส่ต่อยต่อย เอา ไก่โอนก็เกิด
กิน
มาแล้ว
เลย นี่
จ้วงใส่ตาเลย
จ้วงใส่ตาเลย
แล้วก็ปิดตาด้วย
แล้วก็พ่นลำแสงใส่
พี่
มันโคตรโหดเลยบางคนก็จะตายแล้วมั้ง
ไม่ตาย
โอ้ อ้าว
ทำไมมีไฟฟ้าด้วย
ทำไมมันมีไฟฟ้าอ้าว
เอาเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันมีข้างใน
มันหลอกกันจะชัดดีกว่าเอาเฮ้ยชิบหายแล้วช่วยกู
โอ้ย อะไร อุ้ยเดี๋ยวป้องกันก่อนป้องกัน
ด้ว ย
เฮ้ย
เออ
เอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่นะปืนฉัน
ทำไมปืนหลุด
ไม่นะ
แบบนั้น โอ้ โอ้
กูโอเค
นี่พังขนาดนี้เลยเนี่ย
อะไร แต่สิ่งที่ดีก็คือ
เออเยี่ยมก็เยี่ยม
ไม่ดีเลย
อ้าว ทำไมเหรอ
ไม่ไม่ไม่